1, 2, 3.
สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหากฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับ หรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ยอมทำได้ส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานมาได้จะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธเนี่ยได้พูดคุยนะครับในเรื่องก่อนๆนะครับ วันนี้นะครับตามหัวข้อก็มาถึงตอนที่ 80 แต่ก่อนที่จะเข้าตอนที่ 80 เนี่ยก็จะพูดก่อนอย่างนี้นะครับมีหลายท่านเนี่ยได้เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ได้ดูข้อกฎหมายนะครับพบว่าได้ตรงกับข้อเท็จจริงของ หลายท่านนะครับที่ได้เข้ามาใน YouTube นี้นะครับแล้วก็หรือใน Facebook ก็ตามนะครับแล้วก็ได้ พบเจอข้อเท็จจริงที่มันใกล้เคียงกันและสามารถนำไปประยุกต์หรือปรับใช้ได้นะครับทนายก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับบางท่านเนี่ย ดูคลิปเดียวไม่พอนะครับเปิด คลิปของทนายวีรยุทธเนี่ยดูทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับได้ความรู้เป็นอย่างมากก็เลยมาขอบคุณทนายวีรยุทธก็ดีใจนะครับได้กระแสตอบรับที่ดีนะครับมีแฟนคลับนะครับก็ภูมิใจนะครับก็ ก่อนในเรื่องนี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็มาเข้าหัวข้อวันนี้นะครับตอนที่ 80 นะครับเป็นเรื่องของ ถ้าทุกคนขึ้นศาลเนี่ยต้องเจอแน่นอนก็คือการมาศาลของพยานการแต่งกายและการสาบานตนนะครับการพนมมือลำดับการเบิกความการเซ็นรายงานกระบวนพิจารณาของศาลนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเป็นโจทก์หรือจำเลยก็ตามถ้า มีความประสงค์ที่จะสืบพยานเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับมาศาลแน่นอนครับต้องแต่งกายให้ถูกต้องนะครับ อันที่จริงนะครับผู้ชายนะครับก็ควรจะใส่นะครับรองเท้าหุ้มส้นเป็นรองเท้าหนังนะครับไปเลยนะครับ เสื้อก็เป็นชุดสุภาพนะครับสีไม่ฉูดฉาดก็อาจจะเป็นสีเดียวกับกางเกงนะครับ เสื้ออาจจะเป็นสีขาวกางเกงอาจจะเป็นสีดำอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นชุดสุภาพนะครับ หรือผู้หญิงก็อาจจะต้องเป็นกระโปรงขายาวหน่อยนะครับหรือเป็นกางเกงที่สุภาพไม่ขาดไม่แหว่งอะไรอย่างเงี้ยครับชุดเสื้อนะครับก็ไม่ควรโป๊เกินไปนะครับหรือไม่ควรที่จะ ใส่แล้วมันดูแบบ มันคนนี้นี่เข้ามาศาลได้ไงนมใหญ่ขนาดนี้เราว่ากันตรงๆนะครับ ให้มันรัดรูปหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับก็ถือว่าให้ความการเคารพศาลแล้วก็ให้ความเคารพทุกๆฝ่ายที่มาศาลนะครับในส่วนของการสาบานตนนะครับ หากจะต้องสืบพยานนะครับแน่นอนครับหนึ่งจะต้องพนมมือแล้วก็ต้องถามว่าท่านเนี่ย นับถือศาสนาอะไรนะครับศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ก็จะมีการพูดสาบานตนที่แตกต่างกันในที่นี้ทนายวีรยุทธก็จะพูดในเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยต้องพูดว่าอย่างไรบ้างก็จะพูดประมาณนี้นะครับสมมุติว่าพนมมือนะครับพนมมือนะครับอันนี้คือพนมมือนะครับ ก็จะพูดว่าข้าพเจ้านะครับขอสาบานต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับพระสยามเทวาธิราชนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้ากล่าวความเท็จแม้แต่น้อยขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวโดยพลันหากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาลขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับพอเบิกความเสร็จนะครับศาลก็จะให้นั่งลงนะครับ พอเข้าข้อพยานนะศาลก็จะให้นั่งลงแล้วก็จะถามชื่ออายุที่อยู่นะครับ ทำงานอะไรบ้างนะครับเป็นเกี่ยวกับคู่ความอะไรเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยนะครับอันนี้ก็จบนะครับอาชีพอะไรรับราชการหรือทำธุรกิจหรือไม่มีอาชีพก็แล้วแต่นะครับอันนี้จบลงนะครับเข้าเรื่องถึงเมื่อกี้นะครับที่พูดว่าต้องสาบานยังไงนะครับ คือ สาบานว่าเราจะไม่พูดเท็จใช่ไหมครับก็มีบางท่านหลายคนนะครับผมก็นั่งขำอยู่ในศาลไม่ได้เขาพูดนะครับเขาพูดเนี่ย เขาบอกว่าข้าพเจ้าขอสาบานต่อพระแก้วมรกตพระเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าข้าพเจ้าจะบอกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้นหากข้าพเจ้านำความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อยขอเป็นอันตรายและความวิบัติตรงปวงจงบังเกิดแก่ แล้วก็เงียบไปจงบังเกิดแก่นายก เกิดบังเกิดแก่จำเลย จงบังเกิดแก่โจทก์ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามถ้าพูดอย่างนี้นะครับหรือเงียบไปเงี้ยศาลก็ต้องให้พูดใหม่เพราะว่าจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวโดยพลันคำเนี่ยมันเป็นคำที่รุนแรงถูกไหมบางคนก็ไม่กล้าพูดนะบางคนก็เงียบไปพอไปอ่านเนี่ยโอ้ยมีขนาดนี้เลยบางคนไม่กล้าพูดบางคนบอกโอ้ยฉันไม่เคย คือบางคนเขาก็รู้ว่าเขามาพูดเท็จอ่ะเขาก็ไม่กล้าพูดถูกไหมครับอันนี้มันก็จบไปในเรื่องของการสาบานตนที่มีข้อสังเกตที่น่าสนใจที่จะมาพูดนะครับส่วนในเรื่องของการเซ็นเอกสารของศาลสมมุติว่าเราสืบพยานเสร็จแล้วก็ต้องมีการเซ็นเอกสารทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยก็ต้องทุกคนก็ต้องเซ็นเอกสารที่เขาเรียกว่ารายงานกระบวนพิจารณานะครับถ้าเป็นโจทก์ก็ต้องเซ็นหน้าปกสำนวนด้วยว่ามาศาลในวันนี้นะครับอันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับปรึกษาปัญหากฎหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนคลับมีเยอะแยะนะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับดูทุกคลิปนะครับก็สุดยอดมากๆเลยถ้าดูทุกคลิปได้นี่ทนายยังไม่กลับไปดูเลยนะทุกคลิปพูดอะไรไว้บ้างนะ <laughs> พูดอย่างเดียวไม่ดูเลย <laughs> ขอบคุณมากครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ